สวัสดีค่ะ เปียโนค่ะ
โซล่าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนที่
เพื่อนที วันนี้เราอยู่ที่ Trust Cafe and Studio นะคะ ย่านอารีย์อีกแล้ว
ย่านอารีย์นี่เป็นแหล่งรวมคาเฟ่จริงๆเลยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารแล้วก็เราไปดูกันว่าเรากินอะไรกันบ้างเนาะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวพอหลังจากกินเสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำมุมถ่ายรูปนะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้ต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าคนเยอะนะ เราไม่สามารถที่จะพูดเสียงดังได้ งั้นขอกระซิบแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ แนะนำอาหารแบบกระซิบ
ก็จะมีอาหารที่เขาแนะนำก็คือ corn dog corn dog
ดอก
corn อันนี้จะเป็น รามยอน แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะโตโบกิชี
อร่อย
ดู
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
มันแบบ เหมือน ตอนแรกเข้าไปในปากอ่ะมันไม่ยังไม่ได้เผ็ด
อืม
แล้วคือแบบว่าพอ ไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็แบบว่ามีรสเผ็ดขึ้นมา
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อย โอเคค่ะเราแนะนำไปอาหารไปแล้วนะคะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เราจะไปแนะนำมุมถ่ายรูปกันค่ะเห็นคนเยอะๆตรงนั้นไหม
อืม
เขาถ่ายรูปกันอยู่เนาะ มุมถ่ายรูปที่นี่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะถ่ายด้านในร้านก็ได้นะคะด้านในร้านก็สวยเหมือนกันแต่ว่าข้างนอกร้านก็สวยเหมือนกันค่ะงั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ ข้างนอกร้านมีหลายที่ด้วยค่ะ ไปเริ่มกันเลย
บาย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำคาเฟ่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสวยใช่ไหมคะโซลาจังเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ อุ๊ยสวยมากเลยค่ะ มีหลายที่เลยเราชอบมาก
ถ้าเผื่อใครที่ชอบคาเฟ่นะคะ อยากมานั่งชิลๆก็สามารถมาที่นี่ได้ หรือว่าใครอยากที่จะมาถ่ายรูปที่นี่ก็เป็นที่อีกที่หนึ่งที่เหมาะเหมือนกันค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะงั้น
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ตอนหน้าเราก็อาจจะพาไปทัวร์ที่อื่นอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย